สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้เครื่องบินบักหลายลำเลยพี่น้อง อ่ะ บักหลายลำเลยมื้อนี้บักหลายลำเลย บิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าโอ้ยสามสิบกว่าเลยพี่น้องจ๋า สามสิบกว่าลำเลยเลยเครื่องบิน นั่นไง เห็นปะ สามสิบกว่าลำ อืม ลงมาเรื่อยๆ หลายคักหลายคัก อืม อืม เครื่องบินเยอะแยะ เอ้ยมีทุกยี่ห้อมีทุกรุ่นเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแบบใดมีทุกนั่นเลย อืม อืมลำหนึ่งกำลังจะขึ้นลำของ ของเชฟนะพี่น้อง <coughs> อืม กำลังจะขึ้น เออขึ้นแล้วก็มี อันได้ขึ้นก็มีฮะลำนี้กำลังจะขึ้น อืมลำสีส้มนี่เป็นลำของเจ้าของสนามเด้อพี่น้อง กำลังสิขึ้นเนี่ย บริการลูกค้า มีคนมาบริการเขาก็เป็นเครื่องบินโดยสาร <laughs> บริการลูกค้า ทุกลำเด้อพี่น้องเด้อแต่แต่เขาสิขึ้นลำใด นี่จะมักลำใดเจ้าก็เลือกเอาเลยเจ้าสิไปนั่งลำใด นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วค่ะมาแล้วอ่ะขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่น้อง ไปแล้ว อืม บริการลูกค้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว อ่ะ บินมาแล้วบินลงแล้วพี่น้องลำหนึ่ง นี่เห็นบ่ คนละห้าสิบบ่อยพะนะพี่น้องเป็นตะขึ้นอยู่ที่บ่แพงเห็นบ่ อ่ะ <coughs> อืม อืม เครื่องบินเล็กเด้อค่ะเด้ออืม เอา <laughs> นั่น เฮ้ย อ่ะ จอยห้องเพิ่งบินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <coughs> <laughs> บ่ได้เห็นตอนเพิ่นลงเห็นแต่เพิ่นตอนเพิ่นสิลงบ่เห็นยายจ้อยคาถ่ายแต่อัน อันฮ้อเนาะ อืม จอดแล้ว อืม มีหลายลำเลยพี่น้อง เพราะว่าคันตูไปเมียใหม่มักมา โฟโต้ วิดีโอ นี่พี่น้อง ลมลมพี่น้องจ๋าเห็นบ่ ลมคักลมแน่ อืม บักหลายลำพี่น้อง เครื่องบิน เออลำสีเหลืองก็มีบาดนี่ อะ เอาบอกแมงปอหน่อยแมงปอหน่อยไปไสล่ะล่ะฮะ แมงปอหน่อยบ่เห็นแล้วพี่น้องแมงปอหน่อยคือสิเมียบ้านแล้วเนาะว่านนี่ เออ ฮะ โอ้มื้อนี้บักหลายลำเลยพี่น้อง เกือบห้าสี่สิบห้าสิบลำเลยล่ะ เออไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปพี่น้องผู้ใด นี่แหละเฮาบ่รวยเฮาก็มาได้ งานคนรวยเด้อพี่น้องเด้อ งานคนรวยบ้านเพิ่นเด้อเป็นบ้านเฮานี่เข้าใกล้บ่ได้เด้เนี่ย มีแต่คนรวยที่เข้าไปแม่นบ่ เออ นี่บ้านนี่เนี่ยบ่ว่าทุกข์ว่ารวยเขาเขาเขาชมได้ อืม เข้าชมได้เด้อค่ะเด้อ บ้านเฮาบ่มีเงินมันจะสิได้เข้าไปเมืองเครื่องบินเขาเด้อ ได้ไปไกลเด้อแม่นบ่ เห็นบ่พี่น้อง มีปักหลายลำเลยมื้อนี้วันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพุ่นลำหนึ่งอ่ะลำบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ใส่ล่ะนั่นนั่นนั่น อ่าเฮ้ย เอ้ย เห็นบ่ บินอยู่มันสิลงแล้วต้นน่ะมันสิเพิ่นสิวนลงเนาะค่ะเนาะ อืม นี่ พี่น้อง เอาเมืองลำนี่บัด เอาเมืองลำนี่ มึงใกล้ๆบ่ได้ชุ่มพี่น้อง นี่มึงใกล้ๆเลย อืม ฮะ มึงไง หันมาเข้ามามึง อืม นี่ มาเมืองพี่น้อง เข้ามาใกล้ๆไหม เอา นี่เรากันถ่ายเองกันบ่นั่นเนาะ นี่เห็นบ่นี่นี่นี่เครื่องบินเห็นบ่ เครื่องบินนี่นี่พี่น้องเห็นบ่นี่อืม นี่ ใบพัดเพิ่น อืม มามามาถ่ายรูป มาถ่ายรูปใส่เครื่องบินหุ่นถ่ายมันสุล่ำโลด มีเท่าไหร่ถ่ายลงไป <laughs> นี่พี่น้อง เครื่องบิน ฮะ เห็นบ่ ไอ้จอยมาถ่ายรูปกับเครื่องบินนี่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ อืม อ่า อันนี้นั่งลำละสองคนเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ มึงใกล้ๆเลยพี่น้อง ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย โอ้มื้อนี้บินหลายมื้อนี้วันอาทิตย์บักหลายเลย อือ เอาลำนี้หัวก็ลงมาเต็น ฮะ ไปมันใกล้ๆลำนี้มาแล้วพี่น้อง อือ อือ คักมันแน่ซะ มีแต่เครื่องบิน อืม นี่มึงลำนี้บัดนี้สีส้มนี่คืองามแต่ มีทุกรุ่นนะพี่น้องเด้อโอ้ยมึงในลำนี้มางามแต่ จากใหม่ๆเลยพี่น้องลำนี้เหลี่ยมมงๆเลย อืม เหลี่ยมมงๆเลยพี่น้องเอ้ย งามคัก งามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลำสีส้มค่ะลำสีส้ม แม่มปอหน่อยคือสิแม่นเมียแล้วพี่น้อง โอ้ยลำนี้ใหม่ๆ ยางใหม่เลย สีงามสีส้ม สีส้มยางงามเลยพี่น้องเอ้ย สัมผัสใกล้ๆ นี่มาหมู่บ้านนี่พี่น้องตอนยายจอยแม่บ้านบ่ทันได้หลายปานนี้มื้อนี้มาบักหลายเลย หลายค่ะหลายหลาย หลายคันเลย หลายคันคักบัดเนี่ย เมื่อวานนี่บ่หลายมื้อนี้มาบักหลายเลย ทั่วทิศเลยล่ะพี่น้องเอ๋ย นั่นแน่ อืม ทั่วทิศสารทิศ นี่
Alles in diesen Holzkisten zum Lagern drin. Türen,
เออมีตึงแบบสนิท
Cowling vorne.
มีทุกรุ่นทุกแบบเด้อพี่น้องจ้า
Krass, ne?
อืม
In der Orangen
อืม
oder in der weiß-rote fliegen.
เออเต้
Die sind heute beide unterwegs, den ganzen Tag
อืม อืม